อานุภาพ ที่มันไม่มีขีดจำกัด และไม่มีที่สิ้นสุดออกจากหัวใจก้นบึ้งของดวงวิญญาณที่จิตใต้สำนึกของเรากำลังเชื่อมเครือข่ายจากระดับเซลล์อะตอมพลาสมา ระดับที่เป็นโมเลกุลอนุภาคทั้งหมดที่เป็นคลื่นไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กจนถึงขั้นระดับควาร์กอนุภาคที่เล็กที่สุดในระดับฟิสิกส์ควอนตัมจนถึงการทำงาน automatic autopilot ของจิตใต้สำนึกที่เกิดการทำงานอย่างเชื่อมโยงกันในฉับพลันและเกิดการเชื่อมเครือข่ายไปทั้งโลกและจักรวาลนี่คือความจริงที่นโปเลียนฮิล ครูผู้ยิ่งใหญ่ทางจิตวิญญาณหรือแม้แต่ ปรมาจารย์ ผู้ถ่ายทอดศาสตร์ลับแห่งความร่ำรวย วอร์เรน ดิวัตเทน ได้บอกว่า โลกคือจักรวาลจักรวาลคือจิตและจิตคือจักรวาลและโลก เมื่อเราเข้าถึงความรู้สึกในสภาวะของกฎแรงดึงดูดอย่างแท้จริงเราจะรู้สึกเลยว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล และจักรวาลก็เป็น ส่วนหนึ่งของเรา ความรู้สึกมีชีวิต ที่เรากำลังรู้สึกกับความรู้สึกของเราอย่างแท้จริง เรากำลังรู้สึกกับจิตใต้สำนึกของเราอย่างสมบูรณ์แบบ ที่เต็มไปด้วยความโชคดี เต็มไปด้วย โอกาส และความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่และงดงามเต็มไปด้วยความรู้สึกของความสำเร็จ ที่กำลังเพิ่มพูนล้นเหลือซาบซ่านไปทั่วทั้ง ทั้งดวงวิญญาณเราซาบซ่านไปทั้งเซลล์ทั่วทั้งเซลล์ในร่างกายของเราซาบซ่านไปทั้งอนุภาคของชีวิตและวิญญาณของเราลองสัมผัสความรู้สึกนี้พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งเป็นความรู้สึกของความซาบซ่านของอนุภาพของคลื่นไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กที่เรากำลังจูนกับจักรวาลโดยตรงในขณะนี้ เป็นความรู้สึก ของจิตที่มันกำลัง สั่นสะเทือนอานุภาพ จนเกิดความซาบซ่าน จนเกิดสนามพลังงาน ที่มันกำลังพวยพุ่งไปสู่ จิตวิญญาณของเรา จนทำให้จิตวิญญาณของเรามันเกิดความ ความเบิกบาน ความ กระจ่าง กระจ่างแจ้ง ความชัดเจน ความรู้สึก ของความมีชีวิตชีวาของความรู้สึกกระชุ่มกระชวยของความรู้สึกที่ทรงพลังอำนาจของสติสัมปชัญญะและความ สงบสุข ความรื่นรม ความ ความอย่างรู้ความประจักษ์แจ้งในชีวิต ได้เกิดขึ้นกับ พวกเราทุกคน เป็นความรู้สึก ที่แสนมหัศจรรย์ และมันคือปาฏิหาริย์ ที่ได้เกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเราทุกคนแล้ว ปาฏิหาริย์จากการตื่น ปาฏิหาริย์ จากการ ก้าวข้ามชีวิตเก่า ก้าวข้ามความ ความรู้เก่า มาสู่ความรู้ใหม่ ซึ่งเป็นการต่อยอด ของชีวิต ที่ทำให้ตัวเราได้ประสบกับความสำเร็จและความสุข ที่แท้จริง ขอให้เราทุกคน ได้รับประสบการณ์ที่สุดยอดนี้เช่นเดียวกับผม และลองทบทวนการฝึก ในแบบฝึกหัดพิเศษนี้ อีกสัก สี่ห้า ครั้ง เราจะพบกับ ประสบการณ์และความรู้สึกใหม่ ที่สุดยอด และทรงพลังที่สุด หวังว่าพวกเราทุกคน จะ ใช้ชีวิต อย่าง มีคุณค่าที่สุด สุดยอดที่สุดในโลกยุค New Normal ด้วยความรัก จากหัวใจครับ